สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผม
ค่ะ
ครับ พามาตามครับ พอดีได้ยินของพี่สาวครับเพิ่นว่ามีแนวทางของเซียนนนท์มันนาด
ค่ะ
เขามาแล้วหลายงวดติครับผม
หลายงวดค่ะ
โอ้ครับ
มีงวดที่หาเพื่อนค่ะ
ครับจากพี่สาวจากเจขายลอตเตอรี่เฮาเด้อครับผม
ค่ะ
ครับ จังว่าได้ยินว่าเพิ่นนี่ถูกทั้งบนทั้งล่าง
แมนค่ะ
โอ้ครับผม
งวดบางนึงเพิ่นกระถือ
ครับ
งวดบางนึงงวดที่สี่ค่ะ
งวดที่สี่
แต่เพิ่นเลขเพิ่นมาหลายตัวเด้ค่ะ
โอ
เซียน้ผู้นี้เพิ่นเพิ่นสิมีสี่คู่
ครับ
ล่างเทือกับเขาเทั้งล่างเทั้งบน แต่บางครั้งก็เขาตะล่างยังสิแม่ค่ะ
อืม ครับ
เพิ่นก็ถือเทั้งลอตเตอรี่เทั้งนั่นล่ะเทั้งใต้ดินเทั้งหยังเพิ่นก็ถืออยู่
ครับ จังว่าได้ยินพี่สาวเพิ่นบอกมาครับผมแล้วก็ว่าจะไปทายเพิ่น
ค่ะเพิ่นบ่สะดวก
เพิ่นบ่สะดวก
เพิ่นบ่ว่าสะดวกค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่อยากออกน้ำอีหยังจังสิประมาณนี้ล่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่านี่ก็ไปขายเพิ่นตลอด
ครับ อ่า
บัดนี้เพิ่นก็ซื้อน้ำตลอด
โอ้
เพิ่นถือตลอด
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขงวดนี้ก็ได้น้ำเพิ่นมาแล้ว
ได้อยู่ค่ะได้อยู่
โอ้ครับท่านผู้ชมพี่น้องเลยอยากเอามาฝากเอาเป็นเป็นแนวทางให้ลองเบิง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับเพื่อได้โชคนำเพิ่น
แมนค่ะ
แต่ละงวดนี่เพิ่นต้องมีติดบนติดล่าง
แมนค่ะลังเทีย้เขาเทิงเงินบนเทิงล่างค่ะ
โอ งวดเมื่อกี้เห็นเพิ่นถูกลอตเตอรี่น้ำต่างหาใบ
ถือลอตเตอรี่ค่ะทั้งหมดอันเพิ่นถือแปดใบ
ครับผม ครับ
ค่ะ
ป้าดถึงตัวใดคุณแม่
อันเพิ่นถืออ่าสามศูนย์
โอ
ครับ
้
สามสามศูนย์
และเลและเลขท้ายสามตัวก็ถือแม่นบ่เพราะว่า
ถือค่ะถือถือ
ซื้อตัวเลขตัวเดียวกันกับบ่าวเฒ่า
โอ
แมน้
เพิ่นเพิ่นได้สี่แปดห้า
ค่ะ
บ่าวเฒ่าได้ห้าแปดห้า
ค่ะสลับไปเพิ่น
จองน้ำพี่สาว จองน้ำพี่สาวไว้นี่แหละครับลอตเตอรี่ครับผม
เออเพิ่นตั้งดวงเพิ่น
ครับ เพิ่นดวงมันถูก
ดวงเพิ่นเพิ่นถือมาตลอด
อืม
ครับ
ค่ะหานี่งวดที่หา
ครับผมอืม
นี่ก็เลยเอาเอามาให้บ่าวเฒ่าเพิ่นเบิง
ค่ะ
อ่าครับ
เพื่อเป็นแนวทางเนาะ
ก็คุยกับพี่สาวเพิ่นละเพิ่นว่าบ่าวเฒ่าของเซียนเซียนนี่เลขเพิ่นเข้าสู่งวดเด้อว่าซั่น
แม่นบ่แม่นก็ เขาทุกงวดค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยนี่แหละครับท่านผู้ชมพี่น้องมาตามงวดวันที่สิบเจ็ด
ค่ะ ค่ะก็อ่อนซ่อนเพิ่นเนาะ
เนาะ อ่า
ค่ะ
ก็อยากให้ ล่ะก็ได้ไปเบิ่งมาเพิ่นก็แต่โตเพิ่นบ่สะดวก
ครับ ครับผม
ค่ะแต่ว่าเพิ่นซื้อนำคุณแม่แล้วแม่นบ่ค่ะ
ซื้อแล้วค่ะซื้อแล้ว
โอ้
แต่ว่าเลขเพิ่นบ่ได้หลายคู่เด้ค่ะสี่คู่หนึงก็ได้ค่ะ
อืม อ่า
โอ้เลขสี่คู่
เออ
ค่ะ
เข้าบนล่างแทบทุกงวด
ทุกงวดค่ะ
สี่งวดสี่งวดที่ผ่านมาทุกงวดเลย
ทุกงวดค่ะ
โอ้ครับ
งวดหนึงถือตาราง แต่ว่างวดก่อนหลังๆนั่นเพิ่นได้ล่างบนมาตลอด
อ่า
มีงวดหนึงถือล่างอย่าง
อืม
ครับ
เดียวค่ะ
ค่ะ
ครับ จังว่าถามพี่สาวล่ะครับว่าจะไปขออนุญาตไทยเพิ่นเพิ่นบ่สะดวก
เพิ่นบ่สะดวกค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
บ่สะดวก
เฮาก็มาเอาคุณแม่แทนเนาะ
นี่แหละครับก็เลยมาถามน้ำพี่สาวให้เป็นแนวทางเนี่ยนะครับ
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะได้
เพราะว่าเพิ่นได้ตัวเลขที่เพิ่นซื้อน้ำมาพี่สาวมาเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้สี่คู่
สี่คู่ค่ะงวดนี้
ครับ ตัวเลขบ่าวเฒ่าก็ได้จดไว้ให้แล้วครับท่านผู้ชมจังชมด้วยครับเพราะว่าพี่สาวครับดีเจลอตเตอรี่เฮ้านี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพิ่นบอกมาแล้ว
ค่ะ
แล้วเพิ่นว่าเลขของเพิ่นแม่นเนาะครับของเซียนนนท์มันนาด
แม่น ค่ะบ่ค่อยพลาดเลยค่ะต้าน
อืม
เป็นขายมานี่เห็นเห็นของเพิ่นเข้าตลอด
โอ้
นี่ก็งวดที่ห้าค่ะ
ครับ
งวดที่ห้า
อืม
กะลองเบิ่งเนาะเป็นแนวทางซื่อๆ
อืมเป็นแนวทาง
แนวทางค่ะค่ะ
ดอกค่ะ ค่ะ
ลอตเตอรี่นี่เพิ่นได้ทุกงวด
ได้ทุกงวด
อ่าครับผม
แต่ว่าสิได้หน่อยละหลายเฮาบ่รู้น้ำเพิ่น
แม่น
ครับ
แต่ว่าเพิ่นถืออยู่แล้วล่างบางนึงเพิ่น เต็มเต็มๆเลย
โอ้
ว่าสิมาเว้าสู่ฟัง ตะโดนนั่นล่ะแต่ว่าบัดนี้เจ๊ก็บ่ค่อยสะดวกปานใดก็เลยหัวตะเสียนว่างก็เลยบ่าวเฒ่าเลยว่า
อ่า ครับ
ได้มาไปก็เลยมาบอก
ครับผม
ได้มาแบ่งปันเนาะค่ะเนาะ
กับแม่หมู
อ่า
มาแบ่งปันแนวทาง
ค่ะ
ครับ
เนาะ
ค่ะ
ครับผม
ถือบ่ถือบ่ถือก็อย่าว่ากันค่ะเพราะว่านี่มันงวดที่ห้าแล้วค่ะ
อ่า ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ยินพี่สาวได้ยินเจลอตเตอรี่เพิ่นว่าแล้วครับหวยเพิ่นเขาดีดีบ้าวเทา
เราดี
ครับที่แรกบ้าวเทาว่าจะถามพี่สาวแล้วครับว่าเพิ่นอนุญาตให้ทายบ่
บ่เพิ่นบ่อนุญาต
เพิ่นบ่นะครับท่านผู้ชมก็เลยนี่แหละครับเอาในทางจากเจลอตเตอรี่เฮานี่แหละครับพี่สาวเฮานี่แหละครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับเอามาเบิ่งตัวเลขก่อนครับท่านผู้ชม
ไปเลยเว้าไปเลยค่ะ
อืม
แต่กับเขามาตลอดเขาสังเกตเอาไหมค่ะว่าเพิ่นเคยซื้อตัวนี้ตัวนี้
ครับ ครับ
ก็ได้มาเว้าสู่บ่าวเฒ่าฟังกับแม่หมูฟังนี่แหละ
อืม อืม
ค่ะ
แต่ว่านี่ละงวดที่หาเพิ่นเฮากะ
พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ
พิจารณาเอาเนาะถือว่าถือเก่าจะว่ากัน
เอา ครับ
ค่ะ
แคปเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับแนวทางของเซียนนนท์มนาดครับ งวดวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับมีสี่คู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเจลอตเตอรี่เพิ่นว่าเพิ่นเล็กเพิ่นบ่หลายตัวเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับหนึ่งหาหนึ่งสามหกหกสาม แปดห้าห้าแปดสามแปดแปดสามติดบนล่างไว้
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าตัวเลขบ่หลาย
ค่ะ
ครับ สี่งวดซ้อนเพิ่นเข้ามาเนาะครับเนาะ
ค่ะนี่งวดห้า
โอ้ครับผม
ค่ะ
ลองเอาไปไปพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
ครับ โอ้ ครับที่แรกว่าจะไปขอสัมภาษณ์เพิ่นแหละครับผมแต่ว่าเพิ่นบ่สะดวก
ค่ะ บ่สะดวก
ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเอาตัวเลขมาฝากนะครับจากเจลอตเตอรี่เฮาครับจากพี่สาวนี่แหละครับผมครับเพื่องวดนี้เข้างวดหน้าจังใดก็จะได้ตามน้ำเพิ่นอีกเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับผมเอา ตัวเลขนี่เพิ่นซื้อบ่หลายตัวมาครับแต่ละงวดเนี่ย
แต่ละงวดจะมีแค่สี่คู่ค่ะเพิ่นสิคัดออกมาสี่คู่
สี่คู่ โอ้
คัดออกมาสี่คู่นี่ก็แล้วแต่เฮาสิกลับบ่กลับ
อ่า
แต่ส่วนหลายลางเทื่อก็ออกกลับจังซี่ไหมคะแต่ว่าอยู่ในในในจำนวนสี่คู่นี่
อืม อ่า
บ่พลาดได้อล่ะค่ะตามตามมันไปอันให้เพิ่นบ่พลาดสักเทื่อ
บ่พลาด ครับ อืม
ค่ะบ่พลาดเลยเพิ่นส่วนหลายเพิ่นจะเข้าค่ะ
ครับ อืม
ลางเทื่อเขาฮอดบนล่างเด้
มาทั้งบนล่าง
แม่นค่ะ
โอ้ครับ
งวดบางนึงเขาตาราง
เขาตารางสามศูนย์
จ้าเขาตาราง
โอ้ ครับ
เอากระทะเบิ่งไปว่างวดนี้สิเป็นจังไดกัน
อ่า อ่า ฝากไว้เป็นแนวทางเอาเนาะครับเนาะ
ฝากไว้เป็นแนวทางนะคะเด้อ
ครับผมครับเพราะว่าเจเพิ่นว่าครับเจลอตเตอรี่เพิ่นว่า เลขของเพิ่นนี่เข้าทุกงวดเลยบ่าวเฒ่าสั่น
จ้า
ครับผม อืม ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
ค่ะ
กับกับเจลอตเตอรี่เท่านี้แหละครับผมครับทางงวดนี้เขางวดหน้า
ค่ะ
ก็จะได้ตามกันต่อ
ค่ะ ตามต่อค่ะ
ครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมถ้าตัวเลขถูกใจตรงใจครับแนวทางของเซียนนนท์บรรนาด
ค่ะ
ครับสถิติเพิ่นซีงวดซ้อนเพิ่นว่า
ค่ะแม่นค่ะ
หน่อยคู
ค่ะ
โอ
เพิ่น้บ่ได้อันให้หลายคู่เด้แต่ละงวดเพิ่นให้แค่สี่คู่นี่แหละค่ะ
ครับ ครับ
เอากับกลับหน้ากลับหลังเอา
ครับ วันนี้เจลอตเตอรี่เพิ่นก็เลยเอาตัวเลขมาฝากเพิ่นว่า
นะคะ ค่ะ
เขาดีบ้าเทาว่าซั่นครับอืม
ค่ะ
ครับ ถูกทุกงวด
ทุกงวด
โอ้น่าสนใจนะครับท่านผู้ชมพี่น้อง
คันคันพูกกับบนล่าง
โอ้
คันคันว่านั้นเพิ่นก็ถือแต่ล่าง
ครับ
ลางเที่ยกับเขาบนยังสิไหมค่ะลางเที่ยกับเขาตะบนยังสิค่ะแต่งวดนึงมันเขาล่างสามศูนย์นะคะ
โอ้ ครับ ครับ อืม
ค่ะ
เอาตรงๆเลย
อืม ครับ
ตัวเลขก็บ่หลายคู่เนาะ
บอค่ะ
ค่ะ
น่าสนใจครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ครับผม ครับ เอามาเบิ่งตัวเลขอีกที่ครับผม ครับแนวทางของเซียนนนท์บรรณาด้วยครับจากเจลอตเตอรี่จากพี่สาวลอตเตอรี่เท่านี้แหละครับผมงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับสี่คู่เท่านั้นครับหนึ่งห้าห้าหนึ่ง สามหกหกสาม แปดห้าห้าแปด สามแปดแปดสามติดบนล่างไว้เด้อครับผมถ้าตัวเลขถูกใจตรงใจนี่นะครับก็หาหยิบจับฉลากกินแบ่งไว้ครับผมถ้าบ่ชอบให้ผ่านครับ แนวทางมีเขามีหลุดอย่าว่ากันเด้อครับพี่น้อง เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นถ้าชอบตัวเลขจึงตาม ถ้าบ่ชอบให้ผ่าน เนาะครับ
ค่ะ
เพราะว่าแนวทางของเพิ่นนี่ ถือว่าเขามาแล้วสี่งวด
ค่ะ
มีมาติดทั้งบนทั้งและล่าง
ค่ะ
ครับผม เอาคลิปนี้กับบ่าวเฒ่า ช่อง YouTube บ่าวเฒ่า Channel ครับฝากไว้สำนีเด้อครับขอ เอฟ ซี ทั้งช่องครับถูกหวยรวยเงินสุขคนเด้อครับผมบ่าวเฒ่าสวัสดีครับครับขอบคุณเจลอตเตอรี่ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ